เชิญครับท่านต่อไปครับ
คุณสมบัตินะคะบอกว่าปฏิบัติแล้วจิตแยกออกจากกายแล้วลอยออกไปแล้วกลับมามีสติที่ร่างกายแล้วรู้สึกอ่อนเพลียมากๆอย่างนี้จะต้องปฏิบัติอย่างไรต่อครับ
ขึ้นต้นมานะฮะ เราต้องมีมุมมองที่ชัดเจนตั้งแต่ต้น ว่าเราจะอยู่กับอิริยาบถปัจจุบันเป็นสำคัญ ขึ้นต้นมาเนี่ยอย่ารู้ลมหายใจก่อนอย่าบริกรรมก่อนอย่าไปดูจิตก่อนขึ้นต้นมาถามตัวเองง่ายๆเลยหลังตรงหรือหลังงอคอตั้งหลังตรงอยู่ไหมนะแล้วไอ้ฝ่ามือฝ่าเท้านะมันมีอาการเกร็งอยู่ที่ไหนไหมมีอาการกำอยู่ที่ไหนไหม คิ้วขมวดอยู่หรือเปล่าเนี่ยสำรวจกายจนกระทั่งได้คำตอบนะว่าอิริยาบถปัจจุบันที่คอตั้งหลังตรงอยู่นี้มันสบายหรืออึดอัดอยู่เนี่ยตัวเนี้ยนะแล้วจากนั้นค่อยเอา ความรู้สึกในอิริยาบถปัจจุบันนั้นไปเจริญสติต่อจะเป็นดูลมหายใจก็ตามจะเป็นบริกรรมอะไรก็ตามที่คุณถนัดนะ ทีนี้ผลมันจะอย่างนี้ พอจิตรวมเป็นสมาธิขึ้นมา โดยมีสติระลึกอยู่กับอิริยาบถปัจจุบันเป็นสำคัญเป็นหลักตั้งนะขึ้นต้นมาเรารู้อิริยาบถก่อนเนี่ย พอมันจะเริ่มลอยออกไปหรือว่ามันจะหลุดออกไปยังไงก็ตามเนี่ยเราแค่ระลึกนิดเดียว นะว่า เฮ้ยเนี่ยเหลือแต่จิตจริงเหรอแล้วอิริยาบถที่เรายกขึ้นมาเป็นตัวตั้งของสมาธิแหละ มันจะนึกออก นิมิตของกายที่มันตั้งอยู่คอตั้งหลังตรงจะปรากฏขึ้นมานะ มันถ้าถ้าในสภาพคือผมเข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจนะอย่างเวลาที่มันหลุดออกไปเนี่ยมันจะเหมือนมีสายใยนะยืดออกไปแล้วก็ใจของเราไปอยู่ที่อื่นนะออกนอกกายอะไรไปแบบนั้นนี่พอเราระลึกนิดเดียวถึงตัวตั้งที่เรารู้อิริยาบถก่อนเป็นตัวนำเนี่ยนะไอ้สายใยนะมันจะเหมือนกับวุบกลับเข้ามาอยู่กับอิริยาบถปัจจุบันซึ่งนั่นน่ะเป็นประโยชน์ เพราะว่าจิตมันจะถูกเทรน ให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่มันเป็นทางออกจากความทุกข์จริงๆมันเป็นมรรคมันเป็นการเดินมรรคจริงๆนะการที่กายทิพย์หรือว่าเรามีจิตที่ ทะยานออกไปนอกร่างเนี่ยอันนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะคือ คือเราได้ไปเห็นไปรู้โน่นนี่นั่นแต่เสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้รู้ความเป็นกายไม่ได้รู้ธรรมชาติความเป็นกายใจนี้ตามจริงแล้วก็ไม่สามารถทิ้งฐานของอุปาทานคือกายใจนี้ไปได้เนี่ยเสียเวลาไปเปล่าๆชาติหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเรามีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับกายอยู่กับใจนะ แล้วเห็นมากขึ้นเรื่อยๆบ่อยขึ้นเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆว่ามันไม่มีอะไรสักส่วนเดียวที่เที่ยงไม่มีอะไรสักส่วนเดียวที่มันเป็นตัวเดิมนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆต่างไปเรื่อยๆอันนั้นแหละที่จิตจะได้จริงๆจากชาตินี้นะคือได้เห็นว่ากายใจไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเรานะครับ ตัวนี้ถ้าหากว่าเรา ไปไปถึงได้นะ เราจะรู้สึกว่าสาธุกับตัวเองที่สุดเลย สรุปคำตอบซ้ำอีกทีง่ายๆ ตั้งต้นขึ้นมาอย่านึกถึงอะไรก่อน นึกถึงอิริยาบถปัจจุบัน